ครับสวัสดีครับ มารีวิวสินค้ารุ่น สิบสอง โวลต์นะครับ แกะกล่องนะครับ เบื้องต้นที่จะได้รับนะครับ หน้ากล่องนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านข้าง ตัวนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะมีอธิบายวิธีใช้ต่างๆนะครับ เสียบพัดลม เสียบหลอดไฟ ชาร์จโทรศัพท์ เสียบทีวีที่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ นะครับผม มาแกะกล่องดูนะครับผม นี่ครับ เบื้องต้นก็แกะมา มีขาตั้งแผงนะครับผม เอาไว้ติดตั้งแผงครับ อ่า แล้วก็มีกล่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ รูปสวยนะครับ แกะมาจะมีหลอดไฟนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่จะได้สาย ดี ซี นะครับ เอาไว้ต่อพัดลมกับทีวีที่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นหูนะครับ เอาไว้แขวนหลอดไฟทั้งสี่ดวงนะครับ นี่นะครับ สี่ดวง มีหลอดไฟ แอล อี ดี ครับ สาม วัตต์ จำนวน สี่ ดวงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เลือกเปิดปิดได้นะครับผม แต่ละหลอดนะครับ นี่นะครับ หลอดไฟสี่ดวงนะครับ สว่างทั่วถึงนะครับ ครอบคลุมนะครับผม ตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ลูกค้าจะได้เป็นแผง สิบห้า วัตต์นะครับ เพิ่มจากเดิมที่เป็น สิบ วัตต์ ตัวนี้เป็น สิบห้า วัตต์นะครับ ข้างหลังก็จะมี มีสายนะครับ ยาว ห้า เมตร นี่ครับจำนวนวัตต์ สิบห้า วัตต์นะครับผม แผงใหญ่กว่ารุ่นทั่วไปนะครับ ชาร์จไฟตอนกลางวันได้ดีนะครับ มีแจ็คเป็น ดี ซี นะครับ เอาไว้เสียบชาร์จกับกล่อง power box นะครับผม จะมีสายชาร์จอเนกประสงค์นะครับ หนึ่งเส้นให้ด้วยนะครับ เป็น ยู เอส บี แล้วก็เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์หรือชาร์จลำโพง หรือไฟคาดหัวนะครับผม หนึ่งเส้น แล้วที่สำคัญนะครับ นะครับ การแพ็คดีนะครับ ตัวเครื่องของ power box รุ่น สิบสอง โวลต์นะครับผม นี่นะครับ ห่ออย่างดีนะครับ เราแกะออกมา มีสวิตช์เปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ เปิดสถานะเมื่อรับเครื่องส่วนมากจะเต็มแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งาน มีช่องชาร์จโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็ช่องเสียบหลอดไฟ ช่องเสียบต่างๆ จะเป็นรูปสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ลูกค้าจะใช้งานง่ายนะครับ เป็นรูปหลอดไฟก็เสียบหลอดไฟลงไป ตัวนี้ก็ชาร์จโทรศัพท์นะครับผม ตัวนี้ สิบแปด โวลต์นะครับ เป็นรูปแผงโซลาร์เซลล์ ก็คือเอาไว้ชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ เสียบเข้าที่ช่องนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าชาร์จไฟบ้านได้หรือเปล่านะครับ ให้เปิดตรงด้านข้างนะครับผม เนี่ยครับ ด้านข้างของเครื่องนะครับ จะมีสายชาร์จไฟบ้านนะครับ อยู่ในตัวนี้นะครับ เสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ หรือจะชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ เลือกใช้สองทางนะครับ นี่ครับมีคำอธิบาย มีมือนะครับ หูจับตรงนี้เอาไว้ ถือไปใช้งานในไร่ในสวนนะครับ หรือไปท่องเที่ยวนะครับ นี่นะครับ สินค้าหนึ่งชุดลูกค้าจะได้ ตามที่ผมแกะให้ดูนี่นะครับผม นี่นะครับ มีกล่องแล้วก็อุปกรณ์ครบชุด สินค้ามีรูปทีวีแต่ไม่ได้แถมทีวีนะครับผม แล้วก็ไม่ได้แถมพัดลมนะครับ สาธิตให้ดูว่าเขาใช้ได้นะครับ ในชุดก็จะได้ นี่นะครับ อุปกรณ์แค่นี้ก็คุ้มนะครับผม หลอดไฟเปิดได้ถึงเช้านะครับ ครับสนใจสินค้านะครับ สามารถสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หก หนึ่ง หก หก เก้า เก้า นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือสนใจสั่งซื้อนะครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไว้ใต้รีวิวนี้นะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับ